จุดนี้เป็นจุดที่ดีนะฮะ เพราะว่าไม่หนาวแล้วก็เหมือนสัตว์ป่าจะวิ่งมาให้เรา เชื่อได้ง่ายๆอยู่ เฮ้ยกวางเห็นยัง โอเค ดูถ้าวันนี้ภารกิจจะไม่แล้วนะ เรากลับที่แคมป์ก่อน แล้วก็ save ก่อน ฮะ
โอ้ my god บ๊ายบาย
อ้าวทำไมอ่ะ หลุด
เชื่อแล้วยังไม่ได้ save
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกู วันนี้ถือว่าพ่ายแพ้นะ แต่เราจะยอมไปก่อน ตอนนี้ MC-CTR ก็ได้กลับมาแล้วนะครับ
ครับเนื่องจากหลุดนะฮะอยู่ๆก็หลุดกำลังเข้าไปเซิร์งเลย อยู่ๆก็หลุด
ก็เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แย่จริงๆไม่ใช่ว่าหลุดแล้วก็ หลุดแล้วจบนะ หลุดแล้วคือ item ที่เก็บมาแล้วกวางเกิงอะไรที่พยายามล่าหายหมดนะ
หายหมดครับ หายหมดเลย
ก็ ไม่เป็นไร เราก็จะมาเริ่มใหม่ นะเพราะว่ายังพอมีต้นทุนอยู่บ้างอย่างที่เห็นนะครับ ที่พอจะเก็บได้บ้าง ไม่เป็นไร ก็เราจะสานต่อภารกิจนะครับ เมื่อคืนนี้แค้นมากเลยนะบอกเลย ไอตัวอาร์มซี่หลายๆแขนนะ โอ้โห2ตัวแบบ
สองตัว
ไม่นะเมื่อคืนไม่หลุดนี่เราสู้ตายจริงๆนะเพราะว่าเรามีของอยู่เต็มตัว
ถูกต้อง
ว่าแล้วก็ทำธนูพิษไปซะหน่อย เป็นเบอร์รี่4อันก็จะได้ธนูพิษมา โอเคนะครับ เราจะแยกย้ายกันไหมหรือว่าเราจะเหมือนเดิม
ได้หมดนะ
งั้นเราเดินไปโซนนู่นน่ะทางทิศตะวันออกเห็นป่ะ ทางนั้นดีกว่า เอาอาหารแห้งติดไปซะหน่อยนะอาหารแห้งที่เราตากไว้
มาแล้วนะมา
อุ้ยไหน หลอยหลังเหรอ แกอ้าวมาตอนจบ
ตุยแล้ว
<laughs> ตุยเย่เรียบร้อยแล้วครับผม
เราลองไปแถวๆหลุมใหญ่ดูไหม
หลุมใหญ่
ง่าย
หลุมใหญ่ก็คือเราต้องเดินกลับใช่ป่ะ
ไม่นี่ไงทางนี้
ไหนๆหา1131แป๊บ เลืออยู่ไหนโอ้โหอยู่บนนู้นเลย
เนี่ยเราเดินเลียบทางเนี้ยไปเรื่อยๆมันจะไปทางหลุมใหญ่ ตรงนั้นน่ะน่าจะมีสัตว์เยอะอยู่
โอเค
นั่นไง โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวจะใช้ธนูไฟ
เอานะ
เปิดสไปดี้ก่อนนะสไปดี้ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ของจริงฮะ
ของจริง หอกไฟเลยเหรอ โดนไปดิ โอ้ยเสียงแบบว่าใกล้ใกล้มาก อาร์มซี่อาร์มซี่ ไม่ไปสิ ไม่ไปสิ จุกหลังหินครับจุกหลังหินครับเขาจะทำยังไงเขาจะทำเขากระโดดเข้า <laughs> เขากระโดดข้ามหินมาเลยครับ โอ้ my god โอ้เต็มเต็ม ได้ดีเอาดีทีเนี้ย เอาดี เรียบร้อย เรียบร้อยเวอร์จิเนียเรียบร้อยแล้ว
เล่นไม่ยากนะพวกนี้เล่นไม่ยากนะก็อยู่หลัง เล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก
อาร์ซี่นี่แพ้พิษไหม
ไม่สะทกสะท้านเลย
เดี๋ยวลองใช้ธนูไฟดีกว่า ปุ๊บ อ้าว ล่วงซะงั้น โหเมื่อกี้นี้ แต่เราได้อันนี้มา ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่
เราเสียเกาะกระดูกไป2เม็ดเมื่อกี้นี้แต่ว่าเกาะอันนี้อาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะแต่ว่าทนมากเลย ข้อเสียของ ไอ้ creepy armor หรือว่าไอ้ เกราะที่ได้จากเนื้อไอ้พวกนี้เนี่ยก็คือ มันจะดึงดูด ให้พวก คานิบอลหรือพวกกินคนเนี่ยเข้ามากระตืบเราง่ายขึ้นนะแบบว่าล่อตาล่อใจอะไรเงี้ย
ประมาณว่า กลิ่นพวกเดียวกันอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วมันก็น่าจะแบบว่าคุ้นเคยนะแต่กลายเป็นล่อตีนใช่ไหม
เออ
ไปต่อนะคือทางโน้นน่ะไม่อยากไปเพราะว่า รู้ว่าถ้าเราตรงไปมันจะเป็นเหมือนแคมป์เล็กๆของพวกเขา จริงๆเขาก็ดูมีวัฒนธรรมนะ เขาไม่น่า
ก็น่าจะโหดร้ายอย่างนี้นะ
จะโหดร้ายอะไรกับเราแบบถ้าทำตัวเป็นมิตรกันได้แล้วบอกผมมาตามหาลูกครับแค่นั้นเอง <laughs> ความจริงไม่ใช่เลย ดุอย่างแรง
เออน่าจะไล่ฆ่ากันอย่างเดียว
อ้าวฝนตกโอ้ บรรยากาศเหมือนแถวบ้านอะนะสัตหีบอะ <laughs> ฟ้าแบบว่าแดดแรงๆอยู่ใช่ไหม
อยู่ก็สู้
อยู่ๆก็ตุ้มลงมา นี่เรายังไม่เจอพี่เคเลยนะ
ยัง
บอกว่าเข้าป่าเนี่ยอย่าถามหาเสืออันนี้เราไม่ถามหาเสือเราถามหาจระเข้ <laughs> ไม่มีวี่แววเลยว่ะ เราอาจจะต้องกลับไปที่จุดเดิมก่อนเพราะเป็นจุดที่เราเจอน้องกวางเยอะที่สุดตรงนู้น
ได้
นี่ไงมันล่อตีนจริงๆนะเขาอยู่ไกลขนาดนั้นเห็นแล้วปุ๊บเขายังว้าวเลยอ่ะ
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
<laughs> อ่ะว้าวว่าเข้ามา เนี่ย exclusive เลยนะเนี่ยใกล้ขนาดเนี้ย อุ้ยน้อง อุ้ยเขามีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> หลบซ้ายเว้ยหลบซ้ายหลบขวาเลยเว้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ลาก่อนนะ อย่าโกรธกันนะอย่าโกรธกัน The Forest นี่ก็ The Forest จริงๆนะ คือไม่มีอย่างอื่นเลยป่าแบบ เฮ้ย เสียงดัง อยู่ทางไหน
นั้น
น้อน ชอบหมูป่าตรงที่ มันไม่ค่อยหนี ฮะ มาแล้วมาแล้ว มีหมูป่าอยู่ด้วย
จัดการไปเดี๋ยวเล่นหมูป่าให้ เอ้าหมูขวาง
ตามหมูป่าไปเลยตามหมูป่าไปเลยโอ๊ย มันต้องซ้ำ มันต้องซ้ำ ขออีกตัวหนึ่งอ่ะอยากได้อีกตัวหนึ่ง เสร็จแล้วเราได้ตัวหนึ่งเราจะเก็บของทั้งหมดแล้วเราก็กลับบ้านใหญ่นะ
ใช่
เท่ากับว่าภารกิจวันนี้เราเรียบร้อยเสร็จสิ้นซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ไหน
หายากมากนะแค่ตัวเดียวนะ
เฮ้ยโอ้โหในที่สุดแต่ว่าจะมืดแล้วเราจะตามน้องทันหรือเปล่านะ โดนไหมไม่โดน โอ้โหแม่นมาก อีกทีนึงเป็นไง
เรียบร้อย
สุดยอดครับ
เรียบร้อย
สุดยอดจริงๆโอ้โหแล่เลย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  ภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะ <laughs>
อะไรก็ไม่อยู่ๆก็เจอ
เป็นใจเหลือเกิน ตากไว้ก่อนตากไว้ก่อน ยังไม่สุกเราก็ตากไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะหอบ เราจะกินให้อิ่มแล้วเราก็จะหอบกลับบ้านด้วย นอนได้ยังตอนนี้โอ้ยนอนไม่ได้เมื่อคืนเรานอนดึกมาก นะ
มีแขกมา
มีแขกมา
เดินอยู่รอบบ้าน
เพราะเขามีมารยาทไงเราจังชั่นของอยู่เขาเลยไม่มายุ่ง
มาแล้วโอ้ย
อุ้ย
อะไรครับเนี่ย
เป็น มีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้โหตีข้างหลังอ่ะ
Bye, have a great
ไปแล้ว run วิ่งเร็วมาก เรียบร้อยครับพี่ดังพันกร
Oh my god
ปุ๊ครับพี่ปุ๊ระเบิดขวด
เฮ้ย
ให้มันจุดไฟไว้ อย่ายอมให้มันจุดไฟเรียบร้อยพี่ปุ๊
เรามีหัวกวางนะ
โอเคครับ pack up เลย pack up เก็บของนะว่าเราจะเดินทางแล้ว มีของเนื้ออะไรอยากจะเอาไปก็เดี๋ยวจะหยิบให้เต็มที่เลย อันนี้เป็นเนื้อดิบหมดเลยอันนั้นเราจะเอาแต่เนื้อที่มันสุกแล้วไป โอเค ลองมาเก็บดูกด E ดูนะถ้าเกิดว่ามันไม่ดิบแล้วอ่ะมันจะเก็บได้หมดเลย
เนื้อเต็มอ่ะ
แต่มานะแล้วก็โอเคเราเอาได้แค่นี้เราก็แค่นี้ ถือว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะ ในการออกล่าครั้งนี้ก็คือแบบได้มาครบทุกอย่างจริง
ใช่
โอเคไปเรากลับบ้านกันไป โอ้โหเพื่อนเก่าเวอร์จิเนีย
ได้
โอ้ยโอ้โหโหตั้งการ์ดมาแต่ไกลเลย
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เอา
เอานะเอานะเปิดนะเปิดนะ
เอาดิรออะไร
ผม
เอาดิรออะไร
มาลากทำมา
ตัวเขียวแล้วน้องตัวเขียวน้องตัวเขียว มันกระโดด ไม่ได้กินไม่ได้กินนี่ ฉีกออกข้างฉีกออกข้าง stamina ยังเยอะอยู่สบายสบาย เป็นไงเป็นไง แต่ว่า เดี๋ยวมันจะดูไม่ตื่นเต้นอ่ะนะเราลองอะไรแบบ close combat ไหมล่ะ เดินเข้าไปจิ้มเลย
อ๋ออย่างเงี้ย
เดินไปจิ้มเลย โอ้โดนไฟ
ลงน้ำดิ
โดนไฟ โอ้โดนไฟ เดี๋ยวน้องโกรธเรามากเลยอะแบบ จิ้มจิ้มเป็นไงจิ้ม เอาไงเอาอีกเปล่า โอ้โห ไม่เอาแล้วโมโหแล้วเรียบร้อยตายเลย
ตายเฉย
โอ้โหทำเกาะเราหายไปเลยสามชิ้น เอาคืนมา เอาคืนมา เก็บไว้ก่อนยังไม่ใส่แล้วกันเดี๋ยวเอาไว้ทำเกาะกระดูกใส่ดีกว่า ทำไม่ได้ โอเค ลูกธนูพิษนี่ถือว่าใช้ได้นะ
แรงเลย
ใช้ได้เลยนะ อาจจะไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับธนูไฟเอฟเฟกต์มันไม่ได้แบบว่า stun ศัตรูได้แต่ว่า ใช้ได้อะนะดีกว่าธนูธรรมดา ไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ถึงบ้าน คือที่นี่นี่ได้ตื่นเต้นเกือบจะแทบทุกชั่วโมงในเกมอะ <laughs> ยืนอยู่สักพักก็จ้าเอ๋จะสักพักก็จ้าเอ๋ ไป โอเค โอ้โหแบบว่า stamina ร่อยหรอเลยทีเดียว เราเลาะชายหาดไปไหมชิวๆนะ
ชิวๆ
ไปเลาะชายหาดไป
เดี๋ยวต้องเริ่มเก็บขนนกใหม่ฮะขนนกหมดแล้ว
อ๋อได้
เพราะว่าใช้ตรงนู้นใช้เยอะมากเลย
มาถึงแล้วครับ บ้านแสนรัก ชิลครับนั่งนะดูวิวสวยๆไป หมอกลงต่ำๆนะ ดู MC ลากกระต่ายไปนะจะปิดไหมเนี่ยรายการเนี่ย
<laughs> มาแล้วมาแล้ว โทษทีอดใจไม่ไหว
โอเคครับ part นี้เราทำอะไรบ้างสรุปนิดนึง
ตอนนี้เราได้ทำการล่านะฮะ หนังของสัตว์ต่างๆ อย่างเช่นกวางกระต่ายหมูป่า
โอเคนี่คือแบบม้วนเดียวจบเลยนะแล้วก็ว่าไม่ออกไปล่าให้เสียเวลาอีกแล้วครั้งนี้แบบเล่น
ใช่ คงจะไม่ไปแล้วแหละ
ล่า คือล่าเพื่อที่จะเก็บสร้าง item ที่เราจำเป็นต้องใช้ในการเดินทางจริงๆก็ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันดูว่า part หน้าเราจะไปซ่าที่ไหนต่อจะทำอะไรต่อนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม The Forest ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่รับชมรับฟังและให้การสนับสนุนพวกเราตลอดมาก็อยากจะขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับรักช่องนี้ให้น้อยๆนะครับแต่รักให้นานๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บาย